สวัสดีครับแบงค์ครับ พอดีวันนี้ไปเจอโซจูสีรุ้ง ผมก็เลยได้ไอเดียดีๆมาให้พี่ตอนทำเครื่องดื่มซะเลย โดยการใส่เกรนาดีนลงไปก่อน 20 ml จากนั้นก็ใส่เจ้า Sun Moon Rainbow Paradise ครับ 20 ml คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งบดลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวครับ 20 ml ใส่น้ำส้มครับ 15 ml น้ำสับปะรดครับ 15 ml แล้วก็ Sun Moon Rainbow Paradise ครับ อีก 20 ml จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งบดอีกที ต่อด้วย Apple Liqueur ครับ 20 ml top ด้วยน้ำแข็ง แล้วก็เป็น Blue Curaçao ครับ 15 ml แล้วก็ Sun Moon Rainbow Paradise ครับ 30 ml คนให้เข้ากันครับ และ top ด้านบนเลย นี่เครื่องดื่มสีรุ้ง แล้วก็แตะสติกเกอร์ไปเป็นไง เหมือนไหม และถ้าใครอยากลองซื้อมาทำตามนะครับ ต้องรีบหน่อยแล้วนะ เพราะได้ข่าวว่าเป็นรุ่น limited ด้วย เอาละครับ เดี๋ยวพี่ตอนเขาจะเป็นคนชิม วิธีดูดนะครับ จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนก่อน เป็นไง ดีใช่ไหม โอเค ทีนี้คนดูด เยี่ยม สุดท้ายอย่าลืมดื่มไม่ขำนะครับ